สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มที่ทางบริษัทเตรียมส่งให้ทางหน่วยงานก่อสร้างสถานีตรวจสอบ น้ำหนักรถบรรทุก 2 แพ็กเกจนะครับสำหรับ 2 สถานี สถานีจังหวัดอุตรดิตถ์และสถานีจังหวัดแพร่นะครับสำหรับในชุดนี้จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อซูเปอร์ปั๊มหรือที่พวกเราชอบเรียกกันว่าปั๊มน้ำ Mitsubishi รุ่น ACH 1105T ขนาด 1.1 กิโลวัตต์ 1.5 แรงม้าไฟฟ้า 380 โวลต์ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ 3.9 บาร์ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ 120 ลิตรต่อนาทีนะครับ ประกอบกับถังแรงดันขนาด 100 ลิตร ยี่ห้อคาปิด้า ตู้ควบคุมแบบกันน้ำ2ชั้นมีกระจก สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแบบออโต้และ manual มีฟังก์ชันการตัดน้ำต่ำกว่าระดับที่ถังดูดหรือบ่อดูดนะครับ low level ใช้ชุดอิเล็กโทรดในการควบคุมนะครับ Pressure Switch ยี่ห้อ Danfoss สำหรับ Pressure Switch จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ ด้านซ้ายเรียก Pressure Switch หลัก ส่วนด้านขวาเรียก Pressure Switch เสริม Pressure Switch หลักจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 2.5 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 3.5 บาร์ ส่วน Pressure Switch เสริมจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 2 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 3 บาร์นะครับ ตรงกลาง Pressure Gauge ครับตัววัดแรงดันยี่ห้อ Silvertech เป็นเกจแบบน้ำมันนะครับ มีท่อร่วมทางจ่ายขนาด 2 นิ้ว พร้อมหน้าแปลนประกบซ้ายขวานะครับ สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งทางด้านซ้ายและขวานะครับ ประตูน้ำยี่ห้อคิตาซาวะ เช็ควาล์วยี่ห้อยูโรสต็อป มีวาล์วเดนน้ำใต้ถังขนาด 1 นิ้ว แท่นฐานเป็นเหล็กรางขนาด 3 นิ้ว พร้อมยกสูง 10 เซนเพื่อความสวยงามและลดการเกิดสนิมของฐานรองปั๊ม สำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊ม งานคุณภาพงานสวยๆนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 081-682-5330 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ